เอาละจะมาอธิบายทางเทคนิค สู่เป้าหมายเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา ไปหลงทางอยู่กับเส้นทางลัด แต่คราวนี้จะพาเส้นทาง กระโดด กระโดดจ้ำก้าวไกล พุ่งไปสู่เป้าหมาย ทันทีถึงเลยอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ต้องทำทางเทคนิค นะทีนี้ประชาชนก็ต้องมานั่งฟัง เทคนิคกันนะ ที่คนไทยชอบอ่ะเพราะว่า ไปให้ทำตามสเต็ปขั้นตอนคนไทยไม่ชอบ คนไทยชอบ รวดเร็วทันใจเอาทางเทคนิคเลยดูซิว่าจะ ทำกันได้ไหมผมบอกเทคนิคให้นะ ดูซิว่า ท่าน จะทำได้ไหม ทำไม่ได้ก็สมน้ำหน้าตัวเอง <laughs> สมน้ำหน้าตัวเองเหมือนกับที่เราไปติดกับดักมา90 ปีนั่นแหละ นะต้องสมน้ำหน้าตัวเองที่ติดกับดักมา90 ปีประเทศไทย ยังไม่ไปไหนไปถึงไหนเลยยัง วนอยู่ในวงจรน้ำเน่าเหมือนเดิม นะ สื่อก็รู้ดีฮะ <laughs> เอาละมาดูว่าไอ้เทคนิคที่จะไปนี่เป็นยังไงนะครับ เทคนิคที่จะไปนี้นะครับ ก็จะมีอยู่4เทคนิค นะครับ มี4เทคนิค ประกอบกัน เทคนิคที่1เทคนิคที่1นี้เป็นเรื่องของ อาการมองมนุษย์มองประชาชนนี่แหละเป็นมนุษย์ทองคำวินัย นะเป็นเทคนิคทางการค้าเพื่อจะเกิดระบบการค้าขายใหม่ นะฮะ นี่คือเทคนิคอันที่1นะฮะ เทคนิคอันที่1คือมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย เพื่อจะทำการค้าขายใหม่ เพราะเมื่อมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยแล้วก็มีมูลค่ามูลค่านี้นำมาค้าขายกันและค้าขายกันทั่วโลกเลย นั่นคือประกาศรับสมัครชาติสมาชิก ชาติต่างๆทั่วโลกจะมาสมัครเป็นชาติสมาชิกใหม่ของโลกเรียกว่าชาติกัลยาณมิตร นะกลุ่มชาติกัลยาณมิตรโลกเนี่ยจะทำการค้าขายกันใหม่ และมองประชาชนของตัวเองเป็นมนุษย์ทองคำวินัยกัน ตามประเทศไทยแต่ประเทศไทยจะเป็นต้นแบบก่อน แต่ว่าประเทศไทยทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนชาติแรกนะครับอันนี้คือเทคนิคที่1นะฮะ เทคนิคที่2เทคนิคที่2นี้ ใช้ องค์กร นะฮะองค์กรรวมกันเป็นองค์การก็คือใช้ ไอ้หมู่บ้านไอ้ใช้ตำบลใช้ความเป็นตำบลสถานะตำบล รวมกันเป็นองค์การนะครับ แล้วก็ประกาศตัวประกาศตนนะฮะ ที่ จะใช้อำนาจอธิปไตย เต็มที่สูงสุด ก็เรียกว่าเป็นประกาศใช้กฎหมาย Supreme Law เรียกว่ากฎหมายความมั่นคงนั่นเองก็คือตำบลเนี่ย คนในตำบลก็คือ ลูกบ้านทั้งหลายของหมู่บ้านมารวมกันที่ตำบล หนึ่ง ทำพิธีอัญเชิญแนวทางการปกครองธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้าที่วัด โดยพระนับใบแสดงเจตจำนง นับแล้วใบแสดงเจตจำนงมาจริงเสียงจริง แล้วก็น่าเชื่อถือกว่าเพราะพระนับ น่าเชื่อถือกว่ากกตนับนะเพราะฉะนั้นเสียงจริงเป็นเสียงจริงมาจริง แล้วมีหลักฐานด้วยมีใบแสดงเจตจำนงอยู่ที่วัดเลย พร้อมบันทึกวิดีโอให้เห็นว่ามีการนับจริงใบจริงจำนวนจริง เพราะฉะนั้นเสียงเป็นเสียงจริงอ่ะ จึง เป็นเสียงที่เชื่อถือได้นะเชื่อถือได้ ก็40 ล้านเสียง อันนี้เทคนิคนะเทคนิค องค์กรปกครองท้องถิ่นพลิกตัวเองมาเป็นองค์การ ตำบลมหาอำนาจนะฮะ เพื่อจะกลืนกินระดับชาติเลยคือจะไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปไม่มีพรรคการเมือง นะ ไม่มีพวกบ้าบ้าบอจนเกิด3 ป.นะไม่มี <laughs> นะฮะ ก็มีแต่ประชาชนนี่แหละประกาศเจตจำนงนี้ด้วยกฎหมาย Supreme Law เมื่อประกาศแล้วรัฐธรรมนูญตกไปอันเนี้ยเป็นเทคนิคนะฮะ เทคนิคอันที่สองนี้เป็นองค์กรหรือสถาบันก็ได้ทีนี้มาดูสถาบันสถาบันก็สถาบันทหารนั่นเองทหารเนี่ยถือเป็นสถาบันหนึ่ง ทหารเนี่ย ทีนี้มองไปที่ชั้นผู้น้อย ทหารชั้นผู้น้อยทุกคนมีบัตรประชาชนใช่ไหมครับและบัตรประชาชนนั่นแหละครับมันมีมูลค่าที่เราตีประชาชนเป็นมูลค่ามนุษย์ทองคำวินัย ตีเป็นมูลค่า12 ล้านบาทที่12 ล้านบาทเลย นะฮะ ตี12 ล้านบาท ก็ทหารที่ถืออาวุธตั้งแต่พลทหารพลตำรวจ นายสิบทหารนายสิบตำรวจ นายร้อยทหารนายร้อยตำรวจเนี่ยระดับชั้นล่างถึงนายร้อยเนี่ย นะฮะ จากนายพันถึงนายพล ไม่ใช้บริการนะครับ ก็เรียกว่า นายร้อยนี่แหละครับเป็นผู้พลิกเปลี่ยนเองนะระหว่างตำบล กับกองทัพ กับนายร้อยเนี่ยระหว่างตำบลกับนายร้อยนะ ใครจะ คิดได้ ทางเทคนิคเนี่ยแล้วก็นำเอามาใช้เพื่อพลิกเปลี่ยนประเทศ ผมก็โยน ทางเทคนิคมาให้เนี่ยนะฮะดูที่ท่านจะทำได้ไหม ถ้าทำได้ทหารทำได้นะทหารก็เพียงแค่ตบเท้านะเข้าแถวตบเท้ากันไปอัญเชิญ นายพลนะ มาเซ็นรับสภาพ early retire ไม่ต้องมาทำงานแล้ว ไปอยู่บ้านเลยไปอยู่บ้านเลี้ยงหลานไม่ต้องมาทำงานแล้วเพราะว่า จะให้นายพลเนี่ยเซ็น มอบ นะฮะ มอบกองทัพไทยเนี่ยให้กับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง นะฮะให้กับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองหรือผาโอนนะ โอนกองทัพไทยมาสังกัดอยู่ภายใต้ ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง นะเพื่อขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองจะได้สร้างประเทศไทยใหม่ เมื่อทหารโอนมาแล้วเนี่ย มาอยู่ภายใต้กบฏกู้ชาติประชาตักสองแล้ว ก็ไม่เป็นอุปสรรคละเพราะอุปสรรคมันคือกองทัพไทยนี่เองนะ ทีนี้พอใน10ในร้อย มาอยู่ข้างประชาชนก็คือเห็นด้วยกับ ไอ้แนวทางใหม่เนี่ยก็จึง เอาใบ ประชาชนนั่นเองไม่ใช่บัตรกองทัพ เอาใบประชาชนนั่นแหละบัตรประชาชนนั่นแหละมาสมัครก็ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้ ไอ้12 ล้านนะ พูดง่ายบัตรประชาชนมีมูลค่า12 ล้านนะ แล้วถ้าเผื่อทหารทำนะ มันจะทำให้ ลูกหลานญาติพี่น้องแล้วก็ประชาชนทั้งประเทศได้ไปด้วยเห็นไหม ทหารเป็นผู้นำนะทหารเป็นผู้ตัดสินใจ ทหารเป็นผู้กำหนดนะนี่ไงฮะทางเทคนิค ทหารเป็นผู้กำหนดทหารคิดได้ทหารคิดเป็นละทหารเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยละ จึง ร่วมกับ หมู่บ้านร่วมกับตำบลไง มาที่วัดแล้วก็ร่วมกัน จัดทำ เวทีคอมมิตเมนต์แล้วก็ร่วมกันไปที่วัดทำพิธีอัญเชิญ ระบอบธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้ามาใช้เป็นการปกครองใหม่นั่นแหละทหารมา อำนวยความสะดวกมาร่วมด้วย ก็คือร่วมทำด้วย นะครับ ถามว่าทหารได้อะไรทหารหนึ่งมีบัตรประชาชนใช่ไหมครับก็จะได้12 ล้านบาทเหมือนกับลูกหลานประชาชนทั้งหลายก็จะทุกคนจะได้12 ล้านบาท อย่าเพิ่งถามว่าเงินมาจากไหนเอามาจากไหนนะฟังทางเทคนิคให้เข้าใจก่อนไอ้นั่นเรื่องที่หลังอธิบายได้ นะครับแล้วสามารถเป็นได้นะ ทีนี้ พอทหาร เกิดปัญญามาร่วมกับตำบล ทำอย่างเงี้ย ใบประชาชนก็สมัครแล้วเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจก็จะได้12 ล้านบาท ในขณะเดียวกันทหารก็มีบัตร ที่เป็นทหารนะ ก็บัตรที่เป็นทหารนั่นแหละนะมาสมัครอีกนะเป็น รับ1 ล้านบาทที่ไปอัญเชิญนายพลทั้งหลายมา แล้วก็ รับเงินเดือนอีก3 เท่า นะ คือไปเชิญนายพลเนี่ย มันแค่1 วันวันที่เชิญ แต่หลังจากได้เชิญแล้วเนี่ยเงินเดือนจะขึ้น3 เท่า นะเงินจะได้รับเงินเดือนเป็น3 เท่า นะเพราะได้ทำวีรกรรมไงฮะ ได้ทำวีรกรรมเงินวันทำวีรกรรมก็ได้คนละ1 ล้าน ทหารนะ ทหาร 1,000 คนอะไปอัญเชิญนายพลอะ แล้วแต่จะอยู่ภูมิภาคไหนมี4 ภาคก็ 4,000 คนก็ยังได้เลย ทั้งประเทศเนี่ยไปเชิญมาหมดเซ็นมาเซ็นรับสภาพโอนถ่ายกองทัพไทยมาสังกัดอยู่กับขบวนกู้ชาติประชาตัก2เนี่ยแค่นี้ ก็รับเป็น1 ล้านแถมได้เงินเดือน3 เท่า แถมได้บัตรประชาชนอีก12 ล้าน ถ้าทหารเห็นไหม3 เด้ง ทหารตำรวจทั้งหลายเห็นไหมฮะทหาร3 เด้งนะฮะ ได้3 เด้ง ไม่ทำก็เรียกว่า ไม่ได้ทำก็เรียกว่าให้เอาให้ภรรยาเป็นคนตอบแล้วกัน ให้ลูกหลานญาติพี่น้องตอบแล้วกัน นะผมไม่ต้องตอบหรอก ถ้าไม่ทำก็ ไปฟังภรรยาคุณ พูดแล้ว <laughs> เขาจะสรรเสริญหรือเขาจะอะไรก็อยู่ที่ภรรยาลูกหลานญาติพี่น้องพ่อแม่นั่นแหละ นะทหารตำรวจทั้งหลายก็คงรู้แล้วนะว่าจะต้อง ทำอะไร เพื่อประเทศชาติหลังจากที่ รุ่นพี่ๆทำ ถ้าอับอายเสียหายต่อประเทศชาติมาแบบที่ว่าโอ้มันควรจะเลิกได้แล้ว จบได้แล้วนะที่พาหลงทางกันอยู่นั่น นะเพราะนั้นคือทางเทคนิคที่จะพากระโดดข้ามจะไปถึงเป้าหมายเลยเป็นชาติมหาอำนาจเลยในยุค AI นะ ไปอย่างรวดเร็วเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นทหาร การกระทำภารกิจนี้ถือว่าตอบแทนคุณแผ่นดินที่ดีที่สุดและถูกต้องที่สุดและควรจะทำอย่างยิ่ง เพิกเฉยไม่ได้เพิกเฉยแล้วไม่ใช่ลูกผู้ชายชาติทหารเลย ท่านจะโดนภรรยาโดนลูกหลานโดนพ่อแม่ โดนสังคม และอย่าได้ใส่ชุดทหารเดินหลาไปตามถนนนะฮะเผื่อจะมีอะไร กระเด็นกระดอนลอยมาอะไรมีไข่เน่ามาก็ได้เพราะมันจะเป็นที่เกลียดชังของประชาชน แค่นี้ทำไม่ได้โอ้ จะไปพึ่งอะไรทหารเข้าใจยัง เพราะทหารทั้งหลายทำไม นายร้อยทั้งหลายต้องเรียกประชุมกันละ ทุกที่ต้องประชุมกันละคุยกันละ นะนายร้อยนายสิบคุยกันละต้องเตรียมตบเท้าไปอัญเชิญนายพลละ นี่คือ การปฏิวัติ ไม่มีใครเสียชีวิตเลย มีแต่คนทุกคนได้ win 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 หมดส่วนนายพลอ้าว สมมติผบ.ทบ.สูงสุดของ ทหารตำรวจ ทหารอากาศทหารเรือเนี่ย ได้คนละ 1,000 อ่ะ 1,000 ล้านนะไม่ใช่ทำ 1,000 บาทนะ 1,000 ล้าน ถามว่าทำงานกี่ปีจึงได้ 1,000 ล้านนะ และนี่แค่ ทำสิ่งที่ถูกต้องเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองต่อญาติพี่น้องได้รับการสรรเสริญอีก และเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ถูกต้องและดีที่สุดและในชาติหนึ่งที่เกิดมาต้องทำด้วย <laughs> ทำแล้วได้ 1,000 ล้านว้าว แล้วถ้าไม่ทำล่ะ คุณก็ ฟังภรรยาคุณ ลูกหลานญาติพี่น้องแล้วกันนะครับนี่คือ ทางเทคนิคไง ผมเสนอให้แล้ว นะ เมื่อทหาร ตำรวจ ทำแบบนี้ นะฮะก็คือ มันหนุนนะ หนุนระบบใหม่เกิดขึ้น ระบบใหม่ก็เกิด โดยไม่ต้องไปพึ่งพาสื่อเสนอข่าวดราม่าของพวก น้ำเน่าเก่าๆมันไม่ไปหรอกประเทศก็ไม่เป็นไม่เปลี่ยนแล้วก็วนอยู่ที่เดิมอ่ะ นะส่วนผมเสนอนี่ทางใหม่เลยเห็นไหมฮะ ถ้าไม่เสนอไม่เอาแนวทางผมไปเสนอท่านก็ยังไปทางลัดติดอยู่มา ทางลัดแค่1 กิโลเนี่ยติดมา90 ปี89ตีว่า90 ปีนั่นแหละ นะก็ยังจะหาวิธีใหม่อีกด้วยการร่างรัฐธรรมนูญฉบับ21ร่างวิธีที่จะไปไอ้1 กิโลมา20 ฉบับแล้วยังไม่เข้าใจ อย่างนี้ คำว่าสระโององูไม้เอกเนี่ยมันปรากฏในหัวสมองทุกคนนะ <laughs> มันปรากฏขึ้นมาเองอัตโนมัติเลย แล้วใส่คำว่าบรมข้างหน้าอีกต่างหากเห็นไหมฮะ ถ้าไม่ทำตามที่ผมบอกนะมันจะเป็นอย่างนั้น มันเหลือเชื่อ มันจะทำไปทำไม ทำไมมัน ภาษาเหนือก็เรียกจัดง่าวใช่ไหม <laughs> ผมไม่ใช่คนเหนือด้วย เป็นพ่อแม่โคราชแต่ว่าทำไมตัวขาวเหมือนคนทางเหนือเหมือน ชาวลื้อไตลื้อ อาจ คุณแม่ผมบอกว่า ตาเนี่ยขาวกว่าคนโคราชขาวคนปกติ มีคนเลี้ยงช้างแต่ทำไมตัวขาวก็ไม่รู้ ก็คงจะมาจากทางเหนือนะ อันนั้นละจัดง่าว <laughs> เอาละ นั่นคือเทคนิค ขององค์กรทหาร ส่วนเทคนิคอันที่3มาดู เทคนิค3นี่ก็คือ ต้องประกาศเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ต้องประกาศนะประเทศไทยจะประกาศจุดยืนเลย ประกาศจุดยืนเป็นมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์มีอะไรมันมีหลายอย่างซอฟต์พาวเวอร์ผมวันนี้เอามาตัวอย่างมาให้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงกระแสลลิสา ผมเหน็บที่ แขนนี้ไปเดี๋ยวไป หาโต๊ะสักที่นั่งดูกัน นะครับ จะให้ดูมันเป็น ซึ่งท่านจะได้ดูในคลิปต่อไปก็จะมีนะฮะมีอธิบายเหมือนกัน แต่คลิปนี้มันเป็นคลิปที่ต้องมาย่อให้เข้าใจเร็วก็เลยเอา มาแสดงให้ดูซะเลยนะครับ นี่คือ ซอฟต์พาวเวอร์ อันเนื่องมาจากลลิสานะฮะมโนบาล นะครับ ก็เลยออกแบบรถ อันนี้จะมาแทนกลุ่มมอเตอร์ไซค์นะครับ มาแทนกลุ่มมอเตอร์ไซค์ตัวรถชื่อรถยี่ห้อรถไทย ทุกคนรู้จักผัดไทยมวยไทยหญิงไทยต่อไปต้องรู้จักรถไทย นะฮะ โดย รถมันก็จะมีรุ่นของมันรุ่นลลิสารุ่นมโนบาลนะครับ โดยเชิญลลิสาเนี่ยมาเป็นทูต รณรงค์การใช้มอเตอร์ยกเลิกการใช้มอเตอร์ไซค์เพราะว่าอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์มันเยอะ ก็มาเปลี่ยนเป็นรถที่มีตัวถังใช่ไหมนะเป็นเหล็กหุ้มเนื้ออย่างเงี้ย นะครับ ทีนี้เมื่อทำออกมาแล้วเนี่ย ทำขาย เลยเพื่อกระตุ้นให้มันเกิด ความเป็นจริงเข้าสู่โลกความเป็นจริงใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดก็เรียกว่าประกาศ ขายรถคันนี้เลย นะ โดยที่รถมันยังไม่ผลิต แต่มีคอนเซ็ปต์ มีแบบ ให้เห็นแล้วว่าอย่างเงี้ยจะผลิตขายนี่คนก็มาจองกันใช่ครับมาจองกัน นะฮะใครจองก่อนก็จะได้ก่อนนะครับ ไอ้รถคันนี้มันราคาเท่ากับมอเตอร์ไซค์นั่นแหละครับ มอเตอร์ไซค์มันอยู่ที่150,000ไอ้นี่ก็จะให้อยู่ในที่150,000นะครับ 150,000นะครับดีกว่าไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีอะไรหุ้ม นะครับ ทีนี้รถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านระดับ 5-6 หมื่นล่ะ ที่เป็นแบบ คนจนนะสามารถจะขี่กัน 5-6 หมื่น ทีนี้ 5-6 หมื่นนี่มัน พอท่านมาอยู่ในระบบใหม่เนี่ย ท่านมีเงินแล้วคนละ12 ล้านบาทท่าน <laughs> จะไม่ซื้อหรอก 5-6 หมื่น ท่านก็ไปซื้อ 5-6 แสนนะเพราะมีเงินแล้วเนี่ย นะ แต่ที่นี่ไอ้เงินที่ท่านมีเนี่ยมันเป็นเงินที่ เงินภารกิจนะไม่ใช่เงินที่12 ล้านบาทแล้วท่านโอ้โหหลั่นล้าเลยไปใช้อะไรเลยไม่ใช่นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจว่า ให้ไป12 ล้านบาทนี่คือโอ้โหเอาไปใช้อะไรก็ได้ไม่ใช่ครับ มันเป็นเงินที่มีภารกิจเพราะประชาชน เมื่อมาเป็นผู้ปกครองตนเองอะ มาปกครองตำบลอำเภอจังหวัดปกครองเองไม่มีการเลือกตั้งแล้วท่านก็คือเป็น ทั้งรัฐบาลเป็นทั้งผู้ปกครองตนเองอ่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกับเป็นกษัตริย์องค์น้อยๆดูแลตั้งแต่ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศอย่างเงี้ย นะฮะมันดูแลหมดครบถ้วนหมด นะครับ ดังนั้น ก็จึงมีภารกิจ เหมือนกับเป็นกษัตริย์นั่นเองกษัตริย์มีทศพิธราชธรรม ประชาชนก็จะมีทศภารกิจประชาธรรมนั่นเอง ไอ้ทศภารกิจประชาธรรมอ่ะ ก็มีภารกิจ10อย่างไง10ปฏิวัติที่ต้อง ปฏิวัติประเทศไทยประชาชนก็มีภารกิจที่ต้องทำ10อย่างนี้เอง นะไอ้1ใน10อย่างนั้นมันก็ต้องใช้ไอ้แต่ละอย่างมันก็ใช้เงินที่ให้ไป12ล้านบาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นเงิน12ล้านบาทเนี่ย ประชาชนจะได้ใช้จริงๆก็ มันแบ่งเป็น2ส่วนนะเงิน12ล้านบาทคือส่วนหนึ่งอยู่ในประเทศไทย6ล้านอีกส่วนหนึ่งไปอยู่ต่างประเทศ6ล้าน เพราะว่าเราทำดีลตกลงกับต่างประเทศจึงได้เงินมาไง เพราะมันทำการค้าขายระดับโลกเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องรอเก็บเงินเรามีเงินมาเลยคือระบบเนี่ยมันเป็นเราที่ให้เงินไปเลยเหมือนให้คะแนนไปเลย100เอาดูซิว่า จะรักษาคะแนน100ได้ไหมใครรักษาไม่ได้ก็ ไปตามการบทลงโทษ <laughs> แต่ถ้า รักษาได้ผ่านเกณฑ์ ก็ไม่ต้องถูกลงโทษนะ ก็คือให้เงินไปเลย12ล้านบาทแล้วดูซิ ทำได้ไหม ไม่ได้ถูกปรับถูกยึดอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้น12ล้านบาทที่ท่านไปเนี่ยเป็นเงินภารกิจนะฮะ เป็นทศภารกิจประชาธรรมประชาชนมีภารกิจ10เรื่อง10อย่างที่ต้อง ร่วมปฏิวัติประเทศไทย10เรื่องนั่นเองมันเป็นเงินภารกิจ ทีนี้เงินภารกิจเนี่ยมันจะเป็นเงินที่ใช้อิสระจริงๆนะมัน1ล้านบาทนั่นเองและ1ล้านบาทมันได้ถูกแบ่งเป็น กระจายไปยัง4เมือง1ล้านบาทแบ่งเป็น200,000เนี่ยได้5ส่วน ไอ้4ส่วนนะคือ800,000มันสู่เมือง4เมืองก็เมืองละ200,000อีก200,000นั่นจะเป็นเงินอิสระท่านแล้วพอเป็นเงินอิสระปุ๊บท่านจะนึกถึงอะไรไหม ไปใช้หนี้ก่อน เพราะคนไทยมีหนี้ครัวเรือนสูงมาก แล้วคนไทยก็จะไปใช้หนี้กันอยู่ในวงเงิน200,000นั่นแหละก็ประมาณนี้แหละหนี้ครัวเรือนคนไทย โดยเฉลี่ยนะยึดให้ไปเลย200,000ท่านก็ไปใช้หนี้200,000นั่นเอง เพราะนั้นก็จะเหลือเงินที่ใช้จริงๆก็ ที่ท่านต้องไปใช้อยู่ในเมือง4เมืองทุกคนต้องอยู่ในเมือง4เมืองหมุนเวียนกันนะครับอันนี้คือ ภารกิจนะ ของประเทศไทยไอ้4เมืองแต่ละเมืองก็จะมีเงิน ต้นทุนของท่านอยู่เมืองละ200,000 200,000 200,000ไอ้200,000นั่นแหละท่านจะ ใช้ซื้อสินค้าต่างๆนะใช้ซื้อสินค้าต่างๆเพราะนั้นก็ ไม่ได้มีเงิน12ล้านแล้วใช้จ่ายซุ่มใช้จ่ายนะใช้จ่ายเพลินเป็นอิสระไม่ใช่นะครับเงินภารกิจ ที่มีอิสระจริงก็เนี่ยแหละเมืองละ200,000แต่เมืองละ200,000ไม่ใช่ว่าเข้าไปอยู่เมืองนี้ใช้มันวันเดียวหมดเดือนเดียวหมด200,000ก็ไม่ใช่อีก นะ ไม่ใช่อีกท่านก็จะทำยังไงอ่ะให้เงิน200,000เนี่ยมันอยู่ในเมืองนี้ โดยที่200,000ไม่ตกกลับมีเงินเพิ่มขึ้น ทำไงจะให้มีเงินเพิ่มขึ้น200,000ไม่หายท่านก็จะมีความมั่งคั่งไปเรื่อยๆถ้าจะซื้อก็ซื้อไม่มากไม่เกิน100,000อ่ะล็อกไว้100,000เพราะฉะนั้น100,000เนี่ย ไอ้รถคันนี้มันก็ราคา150,000อย่างต่ำก็ อย่างที่ท่านขี่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปอ่ะ 5-6 หมื่นเนี่ยท่านก็ซื้อได้แต่ว่ามันเป็น2ล้อเราสั่งยกเลิกไม่ให้ใช้แล้วเรามีรถอื่นมาแทนเพราะฉะนั้น ราคามันจะแพงขึ้นหน่อย แต่ก็ผ่อนสะดวก นะ ผ่อนแค่ ไม่เกิน 2,000 บาท ผ่อนตั้ง10 ปีโอ้โหเหลือเฟือ เห็นไหมฮะ มันเหลือเฟือนะท่านมีเงิน200,000อยู่แล้วตุนไว้ในแต่ละไอ้เมืองที่หมุนเวียนไปอ่ะ เพราะในรถนี่ท่าน ไม่จำเป็นต้องขี่คันเบลเลอร์เบล่าเผื่อแผ่ใคร เพราะโลกมันเปลี่ยนไง concept มันเปลี่ยนก็คือว่า ไม่ต้องไปซื้อรถคันใหญ่เผื่อแผ่ใคร ซื้อรถประจำตัวมันกลายเป็นรถประจำตัวรถเฉพาะตัวไง เมื่อรถเฉพาะตัวเนี่ยมันจะกลายเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนั่นคือประเทศไทยจะขายรถ format ใหม่ format ที่ไปเฉพาะตัว แล้วมันทำให้ถนน ในโลกเนี่ยทุกเมืองอ่ะ มันกลายเป็นถนนหนึ่งเลนวิ่งได้สองทิศทาง เพราะว่าถนนหนึ่งเลนเนี่ยปกติมันเป็นรถ saloon ไง มันก็ประมาณสัก3 เมตรอ่ะ นะทีนี้เราเมื่อเขามีข้อตกลงประเทศต่างๆมีข้อตกลงแล้วมันจะไปปรับถนนเองปรับอีกนิดหน่อยอ่ะ ปรับอีก อย่างเช่นถนนกว้าง3 เมตรอ่ะ กว้าง2 เมตรครึ่งปรับให้เป็น3 เมตรอย่างเงี้ย นะปรับให้เป็น3 เมตรถนนประมาณ2 เมตรกับ2 เมตรครึ่งอ่ะปรับเป็น3 เมตร แล้วมันทำให้3 เมตรเนี่ย เอารถอย่างเงี้ย รถประจำตัวลงไปวิ่งอ่ะมันวิ่งได้2 เลนไง ก็เท่ากับว่ารัฐบาลไม่ต้องไปสร้างถนนใหม่เพิ่มเลย ถนนเก่านี่แหละเพียงจะขยายอีกสักครึ่งเมตร หรือ1 เมตรซึ่งมันขยายได้อยู่แล้วประเทศต่างๆแค่1 เมตรนั่นเองอะนะหรือครึ่งเมตรมันขยายได้แล้วเมื่อขยายปุ๊บรถ2 เลนมันเข้ามาวิ่งได้เลยเมื่อเข้าไปวิ่งมันก็เป็นความสะดวกสบายใช้กันง่ายมีความคล่องตัวแล้วทุกคนมีรถประจำตัว มันก็จะกลายเป็น สินค้าส่งออกสินค้าผลิตของประเทศไทย ที่เราไม่ต้องไปผลิตจากประเทศไทยแล้วส่งออกว่า made in Thailand หรอก เพียงแค่บอกกันว่ารถเนี่ยมันเป็นรถ คอนเซปต์ของไอ้ระบบระบอบการปกครองใหม่ แล้วไปผลิตได้ทั่วโลก นะผลิตได้ตรงไหนก็ได้ ผลิตทั่วโลกผลิตในประเทศไหนก็ได้ ผลิตได้ทุกประเทศทุกประเทศผลิตได้หมด ผลิตโดยคนของประเทศเขานั่นแหละ ผลิตได้หมดไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรนะครับ มันก็จะกลายเป็น อุตสาหกรรมใหม่นะเป็นแบบนี้ อันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยไง ไอ้รถแบบเนี้ย พอจะเห็นพอติดต่อได้ไหม อันนี้คือเทคนิคอันที่3นะครับ ก็คือท่านต้องสั่งซื้อรถนี่ไง สั่งซื้อเพื่อให้เกิดจริงเป็นจริงเห็นจริงมีคำสั่งมานะฮะกลุ่มมอเตอร์ไซค์ก็สั่งกลุ่มรถเก๋งก็สั่งได้ว่าท่าน ขี่รถเก๋งแล้วอาจจะ มันมีคันเดียวมันต้องรอกันรอพ่อขับมาแม่ขับมาเปลี่ยนกันขับ ไม่ต้องอ่ะท่านขายรถปัจจุบันไปเลย เอารถเก๋งปัจจุบันขายไปเลยฮะมา ขายไปเลยรัฐจะสมมติท่านเอามา turn รัฐรับแล้วก็รัฐก็จะ ให้รถใหม่เนี่ยอย่างเงี้ย3 คันไปเลย นะ3 คันไปเลย4 คันยังได้เลยเพราะว่าพ่อแม่ลูกสาวลูกชายเงี้ยได้4 คันแม้ครอบครัวนั้น มีรถอย่างนี้4 คัน ไม่ต้องมีคันเดียวต้องรอกัน อิสระเลยไปไหนอิสระรวดเร็วทันใจเห็นไหมฮะ มันไปอีกวิถีชีวิตหนึ่ง format หนึ่งสไตล์หนึ่ง และนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่จะขายไปทั่วโลก โดยลลิสา นำร่องก่อนแล้วรถมันชื่อลลิสามโนบาลตัวบนลลิสาตัวล่าง มโนบาลนะฮะเป็นแบบนี้ ทำขายได้เลยนี่ประกาศ จองเลยประกาศจองเลยฮะเนี่ยเพื่อให้เกิดเป็นจริง ก็ที่นี่ประกาศจองเลยในขณะที่เป็นกระดาษอยู่ เราใช้เวลา2 ปีก็ได้ตัวจริงออกมาแล้วนะครับ เอาละเห็นเทคนิคแล้ว ส่วนเทคนิคอันที่ 4ก็เป็นเทคนิคทางด้านจิตวิญญาณเพราะที่นี่เป็นพุทธนิกายคอสมิก พุทธนิกายคอสมิก มันจะตรงกับไอน์สไตน์อ่ะที่มองหาอยู่ว่า ศาสนาแห่งจักรวาล อยู่ตรงไหนนะ ประเทศไทยนี่แหละจะประกาศว่าศาสนาจักรวาลอยู่ที่นี่ จะปรากฏให้เห็นเรียกว่าพุทธคอสมิก นะเป็นนิกายใหม่ของศาสนาพุทธนี่แหละ นะเป็นพุทธที่ไม่ต้องมีพระ เป็นฆราวาสธรรมทำหน้าที่บวชจิตแล้วฆราวาสธรรมนั้นมาถือดุลอำนาจการปกครองของประเทศ อยู่ในฐานอำนาจที่3เพราะเราจะใช้ระบบการปกครอง4ฐานอำนาจแทนระบบรัฐสภานั่นเอง ดังนั้นผู้ที่เป็นบวชจิตนะจะมาถือดุลอำนาจที่3นั่นเอง ว่ากฎหมายนี้โปรเจกต์นี้โครงการนี้ประเด็นนี้เรื่องราวนี้ ควร say yes หรือไม่ say yes เพราะฉะนั้น พุทธนิกายคอสมิก พุทธที่มี คุณธรรมจะใช้หลักมนุษยธรรมในการตัดสิน ออกมาเป็นอย่างนี้ เราจะไม่ใช้หลักนิติรัฐอย่างที่ประเทศไทยทำกันอยู่ใช้กันมาตั้ง20 ฉบับแล้วนิติรัฐ นิติรัฐเป็นเครื่องมือของเผด็จการที่คนไทยไม่รู้นี่ไงทั้งประเทศไม่รู้เรื่องเลย ท่านต้องใช้เครื่องมือของประชาชนเครื่องมือประชาชนคือนิติธรรมแต่ประชาชนไม่เคยได้ใช้นิติธรรมเลยไม่เคยได้ใช้เครื่องมือนิติธรรมนี่เลย ใช้แต่นิติรัฐเห็นที่ใช้นิติรัฐก็เพราะว่าไอ้พวกมาบ้าอำนาจมายึดอำนาจเนี่ยมันผลัดกันยึด แล้วก็รีบร่างรัฐธรรมนูญรีบเร่งรีบเขียนรีบสั่งเอาไว้ทุกอย่างเนี้ยเมื่อสั่งเอาไว้มันก็ เป็น รัฐธรรมนูญของเผด็จการเพราะมันเขียนสั่งเอาไว้ มันใช้หลักนิติรัฐเขียนสั่งมันไม่ได้ใช้หลักนิติธรรม มันจึงย้อนแย้งขัดแย้งกัน อยู่ตลอดเวลาที่ประชาชนสังเกตเห็นได้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ มีหลายมาตรฐานเหลือเกิน เห็นแล้วก็เห็นทนโทษก็ยังแก้ไขอะไรไม่ได้อีกก็ได้แต่ยืนงงกันอยู่เงี้ยทำอะไรไม่ถูก นั่นแหละเพราะท่านไม่มีหลักวิชาไงเมื่อท่านมีหลักวิชาที่ถูกได้รู้แล้วเนี่ย เดี๋ยวท่านจะเรียนรู้ต่อไป ท่านก็จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนให้มันถูกหลักอ้าวประเทศไทยก็ต้องใช้หลักนิติธรรมสิไปใช้ทำไมนิติรัฐมาตั้งนานมาตั้ง90ปีแล้วหลงทางกันมาตั้ง90ปี มันจึงไปไม่ถึงไงไอ้1 กิโลที่ไปทางลัดที่ จะไปอ่ะ มันต้องใช้หลักนิติธรรมไม่ใช่หลักนิติรัฐ หลักนิติรัฐ พอไปได้ครึ่งทางมันขัดแย้งอ่ะนิติรัฐมันสร้างความขัดแย้งไปไม่ถึงหรอก นะต้องใช้หลักนิติธรรม นะ ท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกนะพูดยิ่งพูดยิ่งงง เอาไว้ไปดูรายละเอียดแต่ตอนนี้กำลังพูดเทคนิคเพื่อให้เข้าใจได้เร็วไวผมก็พูดให้เห็นว่า4เทคนิค ที่ได้กล่าวมานั่นแหละขอเชิญชาวไทย แสดงตัวแสดงตนดิ ในเมื่อท่านไม่ยอมฟังต้นสายปลายเหตุมาเป็นยังไงท่านอยากฟังเร็วๆก็เนี่ยผมพยายามพูด ให้เร็วแล้วให้เห็นง่าย นะครับก็ขอ challenge คนไทยทั้งประเทศเลย4เทคนิคนี้ ทำได้ไหมทำเป็นไหม หรือจะยอมแพ้ถ้ายอมแพ้ก็ ทำตาม step ขั้นตอนผมก็นั่งดูกันทุกคลิปนะ แต่ถ้าไม่อยากดูคลิปผมอยากเข้าใจเร็วก็สั่งซื้อเลยเอาง่ายๆสั่งซื้อธง ไปติดในตำบลของตัวเองนะฮะ สั่งซื้อชุดอุปกรณ์ไป ทำจัดเวที commitment เพื่อจะส่งไปแสดงเจตจำนงประกาศใช้กฎหมาย Supreme Law เมื่อประกาศใช้กฎหมาย Supreme Law ก็จะเป็นกฎหมายความมั่นคงของประชาชนนั่นเองเมื่อประกาศแล้วกฎหมายความมั่นคงของประชาชนจะทำให้รัฐธรรมนูญตกไปเมื่อรัฐธรรมนูญตกไปรัฐบาลตู่รัฐบาล3 ป.ก็จะหายไปโดยอัตโนมัติไม่ต้องมาทำอะไร เพราะประชาชนประกาศ ไอ้กฎหมาย Supreme Law กฎหมายความมั่นคงตัวเองไงแต่ประชาชนไม่รู้เทคนิคในการทำอ่ะผมจึงมาแนะนำนี่ไง แล้วก็ถามด้วยทำเป็นหรือเปล่า <laughs> challenge ด้วย ทำสิผมมา challenge แล้วเนี่ยหวังว่าทุกคนคงรับคำท้าผมนะครับ เอาละผมจะคอยดูครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ